ตอนนี้ใครพร้อมที่อยากจะบินกันแล้วครับ หลายๆคนนะครับก็กำลังสงสัยว่า เอ๊จะลงทะเบียน หรือว่าจะรับ IDO ยังไงแล้วมันต้องรับช่องทางไหนบ้างอะไรอย่างนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูแผน roadmap ของเขาเลยนะ เขาจะมีบอกอยู่ตรงนี้นะครับ เราสามารถดูจากตรงนี้ก็ได้นะครับ ในส่วนของ AirDrop เนี่ยเขาเนี่ยจะให้อยู่วันที่ 9 นะครับสำหรับคนที่ staking นะครับ วันนี้วันที่ 9 แล้วนี่ ชุดกิจกรรมนะครับนี่ครับถ้าเกิดว่าใครอยากจะ staking นะครับ ต้องไป stake ที่ตรงนี้เลยนะครับ ตรงที่นี่ครับ staking pool เห็นไหมครับ มันจะมีขึ้นมาเนี่ยครับ สามารถ staking ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมขอไปรับก่อน รับอันนี้ไปจะไปรับรถเนี่ยไอ้รับไอ้นี่กัน รับ reward กัน คลิกกัน สำหรับใครนะครับที่จะลงทะเบียนนะ จะลงทะเบียนเนี่ยก็ให้ไปทำการรับ นี่ครับ มาทำการรับตรงนี้ได้นะ ก็คือเราจะต้องไปทำการ staking ตรงนี้ครับ ทั้งหมด 200 นะ 200 เหรียญ CCAR นะ เราจะสามารถที่จะมีโอกาสนะครับลุ้นรับนะครับ เขาจะประกาศรายชื่อนะ ประกาศรายชื่อตรงน่าจะเป็นเพจหรือไม่ก็เว็บไซต์เขาอะครับ นี่ครับเขาจะมีอินสตาน่าจะเป็น Telegram อะครับ แล้วก็นี่ครับเขาจะมี Twitter แฟนเพจยังไม่มีนะครับ มีรู้สึกแต่ว่าต่างประเทศเขาจะส่วนใหญ่เขาจะใช้พวกนี้แหละครับ ส่วนใหญ่เขาจะใช้พวก Twitter ไม่ก็ เป็นเนี่ยครับ Discord ก็ติดตามได้ทุกช่องทางเลยนะครับ ตอนนี้เขามีให้อยู่ แล้วก็จบวันไหนครับ จบวันที่ 17 ครับ จบวันที่ 17 ในกลุ่มนะครับ Telegram ของคนไทยก็มีเหมือนกันนะครับ ก็สามารถเข้าได้เหมือนกัน เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้เลยนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมจริงๆไม่ต้องแปะลิงก์ก็ได้ เดี๋ยวผมแปะลิงก์หน้าเว็บแล้วก็เข้าตรงนี้ได้เลยนะ ในส่วนของ AirDrop เนี่ยก็สามารถที่จะเข้าไปรับได้เลยนะครับ แต่ว่า AirDrop เนี่ยมันแจกวันนี้นี่ วันนี้วันที่ 9 นะครับ ชุดกิจกรรมการตลาดนะครับ ใครที่จะได้รับ AirDrop นะครับ ก็ ลุ้นเอาครับเหมือนเดิมครับ staking ตรงนี้นะ staking ตรงนี้นะครับ ใครที่อยากจะลุ้นรับนะครับเหรียญหรือว่าตั๋วนะครับ คือเขาจะแจกเป็นตั๋วนะ ก็ให้เราเนี่ยมาทำการกดนะครับ ดู ผมจะมาดูรถหน่อย รถมันถูกช่วงนี้ <laughs> คนร้อน คนร้อนอยากได้ตรงนี้อ่ะ เดี๋ยวผมขอรับ reward แป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ สำหรับใครที่สงสัยนะครับว่า 30% เนี่ยจะทำไงให้มันลดครับ มันจะลดทุกวันครับ วันละ1วันละ1ลงไปครับ เอ้ยผมรับไม่ได้สักคันเลยอ๋อนี่ไง บ้าจริง ยังไม่ถึงอ่ะเนี่ย โห ต้องกัดฟัน รับเหรอ ลดไป 10% 10% เท่าไหร่วะเนี่ย ตังค์ไม่พอ 200 นะครับ ผมยังไม่ได้ stake เลยเนี่ย เมื่อวานคือ อ้าวผิด ผมยังไม่ได้ stake เลยนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าผมจะได้อะไรครับปุ๊บ ได้กงไหม กงไม่มา เดี๋ยวเกมบอมเดี๋ยวผมค่อยทำอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับเกมนี้เดี๋ยวผมทำเกมนี้ก่อนนะแล้วเดี๋ยวก็จะทำเกมเครื่องบิน ผมจะมี 3 เกมหลักๆนะครับ ก็จะมีเกมเครื่องบิน เกม Crypto Car แล้วก็ Cryptoplane นะครับ ก็จะมีทั้งหมด3เกมนะที่จะทำหลักๆเลยนะครับ แล้วก็มีเกมใหม่อะไรเนี่ย เดี๋ยวก็รอให้อันนี้ได้ทุนคืนกลับมาบ้างนะครับ แล้วเดี๋ยวจะเปิดเกมใหม่นะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมเติมทุนเข้าไปก่อน ตอนนี้รู้สึกเหรียญอยู่เท่าไหร่ ตอนนี้อยู่ที่ 12 บาทนะครับ แล้วก็เพื่อนๆระวังด้วยนะครับ ตอนนี้มันมีรู้สึกว่าจะมีเหรียญเป็นซีเพนของปลอมนะครับ ของปลอมต้องระวังด้วยนะครับ เหรียญยังไม่เปิดนะ เดี๋ยวต้องรอก่อนนะครับอ่ะใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับ หรือว่ายังไม่ได้ไปทำการ staking นะครับ ก็รีบๆไป staking นะครับ เดี๋ยวจะไม่ได้รับนะครับ รีบไปเลยนะ เนี่ยครับ เดี๋ยวเรามาดูครับ ก็แต่ละบัญชีนะครับจะได้ตั๋วแค่ใบเดียวนะครับ หมายความว่า1 account นะครับของตัว wallet ตัวนี้ครับที่เราใช้ MetaMask นะครับจะได้แค่ 1 บัญชีครับต่อ 1 ตั๋วนะครับ โดยการใช้เดิมพันที่ 200 ครับ แล้วก็เวลาที่จะล็อกนะครับ หรือสุ่มเนี่ยก็คือจะล็อกอยู่ที่ 15-30 วัน แต่ถ้าเกิดว่าหากคุณไม่ชนะครับ เขาจะคืนนะ เมื่อหมดเวลาจะรับคืน 200 ก็ไม่ได้เสียอะไรเลยนะ แต่ถ้าเกิดโชคดีนะครับ ที่ได้รับนะครับอนุญาตเนี่ยก็จะไม่ได้รับเงินคืนนะครับ รายได้ทั้งหมดเนี่ยจะถูกรวมเข้าไปอยู่ในกลุ่มของรางวัล หมายความว่าจะถูกรวมเข้าไปอยู่ในพูลของรางวัลพวกนี้ครับ ก็แปลว่าถามว่าถ้าเราไม่ได้นะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่ามันถูกรวมเนี่ยอยู่ในรางวัลใช่ไหมครับ เราก็จะได้รับตั๋วนะครับ เพื่อไปแลกนะครับ เป็นตั๋วแลกในการที่จะ รับรางวัลนะครับ ไม่พอเนี่ยผมดันไป stake ข้างล่างอีก เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ สงสัยต้องโอนถ่ายกลับมาละเดี๋ยวหาวิธีก่อน ตอนนี้ตังค์ไม่พอนะครับ ตังค์ไม่พอ โหถ้าผมรับนี่ก็เสียไป10เลยนะเนี่ย เสียไป 10% 10% นี่มันเท่าไหร่แบบแป๊บนึงขอคำนวณกัน22 22คูณด้วย 10% เท่ากับ222โอ้โห ลดไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ถ้า222ผมลบไป222ผมก็จะได้อยู่ที่เท่าไหร่เนี่ยแต่ถ้าผมรับตอนนี้เลยนะครับ อันต่อไปก็คืออันนี้มันก็ยังเสีย 20% อยู่ดีอะครับ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเติมเอาแล้วกันคุ้มกว่า โอเคครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็มาแนะนำประมาณนี้นะครับ ใครที่อยากได้เหรียญนะครับ และไม่อยากพลาดในการ stake นะครับ ก็รีบมาเลยนะครับ เดี๋ยวจะไม่ทันการนะครับผมเขายังมีให้เวลาให้ประกาศนะครับ ตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึงวันที่ 14 นะครับต้องรีบก่อนนะครับถ้าเกิดว่าช้านะครับก็อาจจะไม่มีโอกาสลุ้นครับแล้วเปิดอีกทีนึงนะครับเปิดวันที่ 17 นะครับตุลาเปิดในการนี่ครับ Pancake Swap นะครับในรายการ Pancake Swap หมายความว่าในช่วงเวลานี้นะครับยังไม่มีเหรียญนะครับจนกว่าเขาจะประกาศ ในวันที่ 17 เราก็ต้องมาติดตามข่าวอีกทีนึงนะครับว่าเขาจะอัพแล้วเป็นโค้ดแบบไหนนะเพื่อที่จะให้เราเนี่ยได้ตรงนะครับเนี่ยครับเขาก็จะเป็นเหรียญที่เขาขึ้นนะแล้วก็เว็บไซต์เนี่ยก็จะขึ้นมาก็แปลว่าวันที่ 17 เนี่ย เป็นการเปิดตัวนะครับที่เราจะได้เล่นด้วยนะอ่ะก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาติดตามกันอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะอัปเดตแบบรวดเร็วเลยครับพอถึงวันเนี่ยเดี๋ยวมีอะไรใหม่ๆนะครับจะรีบมาอัปเดตเลยนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ขอฝาก Go to the Moon เครื่องบินประมาณนี้นะครับใครที่ยังไม่ได้มาทำการ staking นะครับรีบเลยนะครับแต่ว่าต้องมีตัว CryptoCar ด้วยสำหรับใครที่บอกว่าอ้าวแล้ว CryptoCar เนี่ยจะถูกเทหรือเปล่า ต้องบอกตรงครับไม่โดนเทครับเพราะอะไรครับเพราะเขาทำงานร่วมกันนะครับดูครับนี่ครับ <laughs> เห็นไหมเขาเป็น dev เดียวกันครับ dev เดียวกันนะแล้วก็เป็นการเอาเครื่องบินนะครับมา vs กับรถโอ้โหเป็นไงครับสุดยอดสุดยอดรถบินได้อ่ะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันด้วยนะครับสำหรับคนใหม่ๆนะครับก็ติดตามกันได้เลยนะครับจะมีข่าวสารเกมใหม่ๆแล้วก็มีเกมมานำเสนอครับสนุกๆอย่างแน่นอนนะครับ